ก็สวัสดีพี่ๆทุกท่านเนาะก็ มาดูแผนทองคำกัน ต่อจากรอบเมื่อคืนรอบเมื่อคืนที่เราประชุมแผนกันก็คือ ตรงนี้ เมื่อวานคือวันศุกร์ราคาปิดอยู่ตรงนี้ แล้วก็มองว่าเอ้ย time frame ของ15 นาทีเนี่ย มัน overbought ใช่ไหมมัน overbought แล้วก็มันมีสัญญาณของ hidden แล้วก็เดี๋ยวว่าเอ้ยเดี๋ยวมันจะมีการย่อแล้วก็เพื่อดีด rebound ขึ้นไปข้างบน ทีนี้อ่ะราคามาถึงเรียบร้อยแล้ว แล้วก็โซนนี้โซนนี้ คือแนว sell ของเราที่ให้ไว้เมื่อวานก็คือตรงนี้ถูกไหมตรงนี้แนวเท่าไหร่หนึ่งประมาณ17 17 1786ถึงแต่ว่า1787ถึง1791 1787ถึง1791แต่ไอเดียนะตอนนี้คือราคามันวิ่งมาแล้ว แล้วก็พร้อมสัญญาณที่ ของ time frame 15 นาทีเนี่ยเริ่มอะไรฮะเนี่ยจากที่มันวิ่งจบมาตรงนี้เห็นไหมคือตรงนี้เนี่ยของวันศุกร์แล้วก็มันมีการย่อ1 sto oversold ตรงนี้เห็นไหมเป็นการยก low พอเป็นการยก low เสร็จตรงนี้มันจะมีการดีดสู้หนึ่งเที่ยวอ่ะเป็นการดีดสู้เป็น ชุดนี้จะเป็นรูปแบบไหนฮะจะเป็นรูปแบบของปุ๊บแล้วก็ย่อปุ๊บเบรกตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ทำ oversold ชุดนี้จะเป็นเป้าซิกแซกเพราะฉะนั้นเป้าซิกแซกนะตอนนี้ราคาถึงแนว 61.8 ของชุดแรกแล้ว อ่ะ 61.8 อย่างนี้นะ อย่างนี้ อ่ะวัดเป้าซิกแซกไปอย่างนี้ ปึ๊ก ปึ๊กเห็นไหม คือแนวแรกที่ให้ไว้ก็คือแนวนี้แนวนี้แนวนี้มันจะมาถึง แล้วแนวที่ 2 ก็คือแนวนี้เนี่ย100%ก็ประมาณ1791 เพราะฉะนั้น รอบนี้ถ้าตอนนี้ราคามันเบรก61.8 แล้วก็มีโอกาสแล้วว่าเอ้ยราคามันจะวิ่งไปโซนนี้หนึ่งประมาณนี้ 17 1791คิดว่าราคาน่าจะมาโซนนี้แหละพอราคามาโซนนี้แล้วก็ ให้เตรียมตัวแล้วกันเตรียมตัวที่จะยิง sell แถวๆโซนนี้ จริงๆก็ให้ไว้ในโซนนี้แหละในกรอบราคาโซนนี้แหละถ้าเรามัดรวมกันก็คือมองราคากึ่งกลางก็ได้ แล้วก็ค่อยยิง sell ค่อยยิง sell ลงมา ประมาณนี้แล้วก็อะไรฮะใน time frame ของ 1 ชั่วโมงใน time frame ของ 1 ชั่วโมงให้ ชุดนี้มันมีการ break high เห็นไหมมันมีการ break high ของรอบ Sto แล้วก็ตอนนี้ RSI overbought เรียบร้อยแล้วก็ให้ระวังการย่อตัวแล้วกัน เพราะว่าในรอบ RSI เองมันจะเป็น RSI overbought ไม่ผ่าน high เห็นไหมเดี๋ยวมันจะมีการค้างย่อ มันจะมีการค้างย่อ ก็ให้รู้ว่าเดี๋ยวมันจะลง เดี๋ยวมันจะลง แต่ว่าลงเมื่อไหร่เดี๋ยวต้องมาดูอาจจะเป็นการลงตอนเย็นก็ได้ ตอนกลางวันอาจจะนิ่งหน่อง sideway อยู่ในโซน อ่ะประมาณนี้ ทีนี้ใน time frame 1 ชั่วโมง ใน time frame 1 ชั่วโมงจะเป็นไอเดียนี้ ใน time frame 1ชั่วโมงคือไอเดียยังไงฮะที่บอกว่าเอ้ยระวังนะรอบนี้นะ RSI oversold oversold ยก low นะเดี๋ยวมันจะมีการค้างดีดอย่างน้อย1 sto overbought เพื่อทำอะไรฮะเพื่อทำสัญญาณของ hidden bearish divergence แล้วก็ให้ระวังการทิ้งตัวแรงๆนะตอนนี้คือ คิดว่าราคาน่าจะขึ้นไปเล่นแถวๆสัก 1790 1791 โซนนั้นแหละแล้วก็เดี๋ยวจะมีการทิ้งตัวลงมาทิ้งตัวลงมาตามนี้ตามรอบของ sto ตรงนี้เห็นไหม oversold ไม่ผ่าน high เดี๋ยวจะมีการดีดตัวแล้วก็อาจจะเป็นการดีดตัวด้วย wave 3ระวังว่าคืนนี้อาจจะร่วงแรง1เที่ยว ไอเดียทั้งหมดก็ประมาณนี้แล้วก็เป้า target ก็คือที่มองไว้ก็คือ เป้านี้ แนวยิง sell ก็คือโซนนี้เลยแนวยิง sell ก็คือโซนนี้ นี่917 1787ถึง17911787ถึง1791แนวยิง sell ถามว่าแนว TP อยู่ตรงไหนแนว TP ก็อยู่ข้างล่างนี่เลย1766 รวมในการเล่นประมาณ20เหรียญรวมในการเล่นประมาณ20เหรียญแต่ถ้าว่าจะเบรกขึ้นไปเลยเขาต้องเบรกตรงนี้ถึง ขาลงจะเสียทรง ประมาณนี้นะให้ไอเดียประมาณนี้ในช่วงเช้าคือจากรอบเมื่อคืนก็คือน่าจะได้กำไรกันแล้วจากรอบเมื่อคืนน่าจะได้กำไรกันแล้ว ก็ อันนี้เป็นไอเดียตอนเช้าแล้วกันก็ลองวางแผนการเทรดกันดูเนาะ โอเคครับ